มีคำถามมาเยอะเลยนะครับว่า BYD จะเป็นเหมือน NETA ไหมครับ เพราะว่าลดราคาหลายรุ่นอย่างรุ่นล่าสุด BYD Seal ลดราคาถึง 600,000 บาทเลยทีเดียว แบบเนี้ยมันคล้ายๆ NETA เลยนะครับ ข้อนี้ตอบได้ตรงๆเลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาก็คือว่าไม่มีทางเหมือน NETA แน่นอนครับ อย่างแรกนะ ตอนที่ NETA ล้มในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ลดราคาขนาดนี้นะครับ NETA V ที่เปิดตัวมาราคา 549,000 บาท ผมจะไม่ผิดนะ ลดราคาเหลือแค่ประมาณ 429,000 บาทครับก่อนที่บริษัทเนี่ยจะมีปัญหานะครับ แล้วก็การมีปัญหาเนี่ยไม่ได้มีในประเทศไทยด้วยนะ มีปัญหาที่ประเทศจีนครับ บริษัทแม่ของเขาเนี่ยครับขาดสภาพคล่องเนาะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยก็มี 2 ปัจจัยแล้วกันนะครับ ปัจจัยแรกนะครับที่ทำให้ BYD เนี่ยอยู่ในตลาดไทยยาวๆแน่นอน เพราะว่า 1 คือเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยของ BYD มันค่อนข้างครบวงจรนะ BYD เนี่ยมีทั้งแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ผลิตรถเองทั้งรถน้ำมันรถ EV ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมในเชนของตัวเองได้ เพียงแต่ว่า NETA เนี่ยนะครับต้องพึ่งพาชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ภายนอกเป็นหลัก ที่ NETA หยุดชะงักเนี่ยเพราะว่าไม่มีเงินไปจ่ายให้กับบริษัทที่ มีความสำคัญที่สุดก็คือ CATL ครับหรือบริษัทแบตเตอรี่นั่นเอง จึงเลยทำให้ลายผลิตเนี่ยหยุดชะงักลงนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างแรกนะครับ กระนั้นโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะมีบริษัทรถ EV ไหนที่ออกจากตลาดไทยไป ผมมองว่า BYD จะเป็นแบรนด์ท้ายๆเลย เพราะว่าเขาลงทุนเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการแล้วก็โรงงานผลิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือยอดขายของเขาเนี่ยตั้งแต่เขาเปิดขายมานะ มันก็ยอดดีมาตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าเราไปมองว่า BYD Seal เนี่ยที่มันลดราคาอยู่ตอนนี้ครับ มันทำให้น่ากลัวหรือเปล่า พูดกันตรงๆก็คือว่ามันคาสต็อกแหละ คือ BYD เนี่ยมาก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยไอการตั้งราคาช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าเอากำไรบานเลย เราสังเกตดูได้นะ รถ EV Gen แรกๆเนี่ยกำไรแบบเยอะมากๆเลยนะผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นMGEP เนาะเปิดตัวใน 998,000 บาทนะครับ ก่อนตอนนี้จะลดลงมาเหลือ 400,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็อะไร Ora Good Cat อย่างเงี้ยครับ เปิดตัวมา 800,000 ถึง 1 ล้าน2ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณ 500,000 เนาะเช่นเดียวกันครับ MG4 ก็เปิดตัวมาในราคาประมาณ 700,000 ถึง 900,000 บาทนะครับ ปัจจุบันก็เหลือประมาณ 500,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้น BYD จะลดลงอีกไหมก็มีโอกาสครับ เพราะว่า BYD Seal เนี่ยเปิดตัวแรงจริง กลับมาอยู่ในราคานี้เป็นราคาที่ไม่ได้ Official ประกาศด้วยนะ เป็นราคาที่ดีลเลอร์ครับประกาศขาย ถ้าไปบางที่ที่เขาไม่ได้ประกาศขายเลยครับ ก็จะไม่ได้ราคานี้ด้วย ต้องไปให้ถูกดีลเลอร์เท่านั้น แล้วก็ถ้าเราดูอย่าง Atto 3 อย่างนี้ครับ ก็ลดราคาลงมาประมาณ 400,000 บาทเนาะ Dolphin อย่างเงี้ยครับ ลดราคาลงประมาณ 300,000 บาท ถ้าเราศึกษาตลาดรถ EV ดีๆจริงๆเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครเปิดตัวเวอร์ละ อย่างเช่น Jaecoo เงี้ยครับ เปิดตัวราคาแบบ 549,000 บาทนี่ก็ตลาดแตกไปเลย หรือแม้กระทั่ง iCar V23 ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยครับ จริงๆ ผมไม่ได้มองว่าราคาแพงเลยนะ เพียงแต่ว่ามาตรฐานของ Jaecoo มันทำให้ราคา ของ iCar V23 เนี่ยมันดูแพงไปหน่อยนะครับ ถ้าจะกลัว BYD เป็นเหมือน NETA นะครับ กลัวแบรนด์อื่นในไทยดีกว่า เพราะว่า BYD พูดตรงๆค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ก็เข้าใจครับ เพราะว่ามันมีข่าวหลายๆข่าวมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ BYD ทั้งข่าวช่วงนี้ปู่วอร์เรนนะครับขายหุ้นของ BYD ออกหมดแล้ว แล้วก็ BYD เนี่ยปรับลดเป้าหมายในการขายรถ EV ในปีนี้ที่เติบโตมาอย่างต่อเนื่อง 4 ปีนะ เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ ปรับตัวลดยอดขายลงมา ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราดูยอดขายในจีนนะครับ BYD ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่